วันนี้มาเที่ยวคริสตจักรที่หนึ่งเชียงรายนะคะ น่าจะเป็นคริสตจักรแรกของเชียงราย อันนี้ก็กำลังเดินมาตรงบันไดทางขึ้นห้องที่จะนมัสการนะคะ ก็สวยงามมากค่ะ เป็นความประทับใจมาก ตั้งแต่ทางขึ้นบันไดนะคะ ส่วนตัวอาคารนั้นไม่ต้องกล่าวถึงว่าอลังการและงดงามมากมาย ก็อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นที่จะมายังห้องนมัสการนะคะ สวยงามตั้งแต่ทางเข้ามาตลอดเลยค่ะ นี่ก็เป็นห้องนมัสการนะคะ ก็ไม่ได้เปิดเข้าไปดูข้างในค่ะ ก็มาชมบริเวณรอบๆนะคะ ประทับใจบริเวณทางขึ้นก็งดงาม ก็ชวนให้มาค่ะ เพราะว่าความงามนะคะ ความงดงาม ก็ติดถนนนะคะ ติดถนนใหญ่ ติดทางสี่ สี่แยกนะคะ อยู่บริเวณสี่แยกวังคำ ก็นานๆค่ะ นานๆจะมาเที่ยวย่านนี้นะคะ ก็เลยถือโอกาสพาชมความงามซะเลยนะคะ